ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา เล่นปืน แปดจุดห้า กระบอกใหม่นะครับ พร้อมกับมีด แปด ดาวตัวใหม่นะครับ ซึ่งปืน แปดจุดห้า ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปืนอันดับ หนึ่ง พี วี อี ที่มาแทนปืน Golden Garuda นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าปืนนี้แรงกว่า Golden Garuda เอามากๆเลยนะครับผม ไปะก็เดี๋ยวผมขอบักระเบิดก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเอาปืนบอมมาก่อนนะครับ ด่านนี้ต้องใช้ปืนบอมในการบักนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะบักระเบิดเจดีนะครับ เดี๋ยวผมแจก ผมแจกปืนให้เพื่อนด้วยเลยแล้วกันนะครับ มาครับ เผื่อเพื่อนขอแลกนะครับ ไม่รู้ใครเข้ามา แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่สี่สิบห้านะครับผม เราต้องรีบทำคลิปครับ เดี๋ยวเช้านะครับ มาครับ เดี๋ยวขอ บักระเบิดเจดีก่อนเลยนะครับ มาเพื่อนเราตอนนี้คือยังไม่เข้ามาเลย เดี๋ยวต้องรอเพื่อนเข้ามานะครับ จะได้ทิ้งปืนให้เพื่อนนะครับ มาเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับ มา มีปืนพร้อมเสิร์ฟตรงหน้า ปืนนี้เป็นปืนอ่ากระสุนไม่จำกัดด้วยนะครับ มายัง มายังครับเนี่ย ฮัลโหล เอ้ย ภาพโหลดยังวะ ฮัลโหลครับ ปิงยังเยอะอยู่เลย
ภาพผมยังไม่โหลดเลยรอแป๊บได้ไหมอะ
ได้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  เขามีระเบิดไหมเนี่ย ผมดูแป๊บ เขามีระเบิดปะวะ เฮ้ย นาย นายบัก บักระเบิดน้ำแข็งได้ไหมอ่ะ เอาภาพยังไม่โหลดเลย รอ รอภาพเขาหน่อยแล้วกัน ปืนนี้ถ้าเกิดบักระเบิด เจ ดี กับน้ำแข็งนะ ผมบอกได้เลยว่า damage แม่งโคตรแรง แค่ยิงธรรมดายังแรงเลยนะครับ นี่แหละ ปืนนี้แหละนะครับ เป็นปืนที่มาแทน Golden Garuda นะครับสำหรับใครที่ไม่ทัน
ภาพยังไม่โหลดเลยพี่
อะไรนะครับ
ภาพยังไม่โหลดเลย
ได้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  เดี๋ยวผมขอทิ้งปืนให้เขาก่อนแล้วกัน
ปืนใหม่อะนะ
ใช่ใช่ใช่นาย นายบักระเบิดน้ำแข็งให้ได้ปะ
ต้องเอาบอมต้องเอาบอมมาไหม
ใช่ใช่ใช่เอ้ย นายทิ้งปืนก่อนนะ เดี๋ยวปืน แปดจุดห้า หาย นายทิ้ง ทิ้งปืนก่อน ทิ้งปืน แปดจุดห้า ก่อน เออ แล้วค่อยไปเอาบอมมาบัก มาครับ มาครับ คลิปนี้ต้อง ต้องห้ามเฟลนะครับ คลิปนี้ต้องผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม เดี๋ยวพาไปดู damage กันนะครับ ว่าปืนนี้มันจะแรงสักแค่ไหนนะครับผม มาเดี๋ยวผมไปนี่ปืนให้เขาก่อน มา เขาบอมมาหรือยังเนี่ย มาบอมมาแล้ว โอเค ปืนจะหายนะครับ ปืนห้ามหาย เลี้ยงเลี้ยงไว้ เลี้ยงเลี้ยงไว้นะครับ โอเค มา ปืนเนี้ยนายโคตรแรง มาครับ ลุยกันเลย แล้วคือมีดตัวเนี้ยโคตรคุ้มอ่ะนะครับ บอกเลยว่าโคตรแรง damage อ่ะ damage แม่งตั้ง สองพัน นะ ผมไปลองในโหมดเฟียร์มานะครับ โอเค ห้ามตายเลยนะครับ ไหนๆก็แบบว่าบักระเบิดไปแล้วนะครับ มา ลองมีดก่อนเลย โอ้โห มีดแม่งโคตรแรงอะครับ แรงชิบหายเลย นี่ไง ตอนนี้เพื่อนเราแบบว่าวิ่งช้านะครับ มาเราต้องคอย support เพื่อนนะครับ อย่าให้เพื่อนตายนะครับ ไปเลย โอ้ตึกๆยังมีคนเล่นอีกนะครับ โคตรแรงอ่ะ มีดอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห damage พันเก้า โอ้โห สุดยอดเลย ไปไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆครับ ใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับ ไปครับ ลุยเลย นี่ไง เพื่อนตายไหมน่ะ ไม่ตายเนาะ เออเรารู้สึกว่าเวลาเราผ่านใช่ปะ เพื่อนจะไม่ warp ไง เราต้องให้เพื่อนกระโดดข้ามเอาเองนะครับ เข้าประตูเองอะไรอย่างนี้ ไปไปไป เดี๋ยวรอจังหวะมันนะครับ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ กระโดดห้ามหลุดนะครับ ต้องติดตลอดเวลานะครับ งั้นผมไปก่อนแล้วกัน ไม่รอเพื่อนแล้ว มาเพื่อนมาเองเลย ไม่เลยผมเคลียร์มอนรอก่อนเลย ไม่ เออเฮ้ยไม่ตาย อะไรวะ อึด อึดขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย อึดเกิน อ๋อสงสัย damage ไม่โดน โอเค ลองกับบอสดิ damage เท่าไหร่
โอ้ยเฮ้ย
เอ้ย damage เท่าไหร่อ่ะหมื่นสองเหรอ ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่ อ๋อ น่าจะพันละมั้ง ไม่แน่ใจ มาครับ เอาปืนยิงเลย โอ้โคตรแรง ปืนเหี้ยอะไรโคตรแรงเลยอ่ะ ชิบหายแล้วปาระเบิดแป๊บ เฮ้ย มันมา มันมาตลอดเลยว่ะ ยิงดิ ยิงดิเพื่อน เอาเพื่อนตาย ชิบหาย โอ้โห เพื่อนตายซะงั้น ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ พอได้อยู่นะครับ โห ดู damage ครับ ความแรงของมัน โอ้โห แล้วคือแบบยิงนิ่งด้วย ยิงนิ่งเหมือนการูด้าเลย เอ๊ะ แต่ผมรู้สึกว่าการูด้ามันนิ่งไม่เท่าปืนนี้ดิ แล้วกระสุนคือให้มาเยอะมาก ไปครับ ยิงเลยครับ โอ้ เพื่อนตายซะงั้น ถ้าเพื่อนไม่ตายนะ คงได้เห็น damage ปืนนี้แบบ แบบอย่างแรงอ่ะ ปาระเบิดไป สวย เพื่อนก็แบบว่าตายเกิดตายเกิดให้เรานะครับ damage พันเจ็ด เฮ้ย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 ถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนลูกแป๊บ เปลี่ยนลูกโคตรเร็ว ไปครับ ยิงครับ ถอยห่างจากเกาะสีฟ้าไว้นะครับ โอ้ตั้งชื่อเกมขยะแม่ง <laughs> เหมือนเหมือนชื่อแบบโปรตั้งอะไรอย่างนี้เลยนะครับ อยู่ห่างๆไว้นะครับ ไปปาระเบิด ยิงต่อเลย เอ้ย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  ไม่ตายทีวะ นี่ตายทีดิ damage ปืนนี้แม่งโคตรแรงอ่ะ ผมบอกไว้ก่อนเลย
ใหม่ไหม
อะไรนะครับ
ใหม่ไหม
บั๊กใหม่เลยก็ได้ครับ เข้าประตูนี้ไปครับ ลุยครับ let's go ครับผม ไป เข้าประตูรอกันเลย เดี๋ยวให้เพื่อนบักเอาตรงนี้แล้วกัน มาครับ มาครับ ไปก่อนเพื่อนเลยแล้วกัน โอ้คนเข้าห้องมา ก็เยอะอยู่นะ
เหี้ยเวรกรรม
ไม่ไง เพื่อนติดปัญหาอะไร เห็นบอกเวรกรรม น่าจะบักไม่ติด หรืออะไรยังไง ไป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  โคตรแรงครับ ปืนนี้ผมบอกเลย แม่งเป็นปืนอันดับหนึ่ง PVE นะตอนนี้นะครับ มาแทนการูด้า ส่วนด่านอื่นผมไม่แน่ใจว่ะ ต้องต้องลองต้องลองหลายๆด่านนะครับ แต่คลิปนี้ผมขอลองไอ้นี่ก่อนประตูผีสามก่อนนะครับ มันไวดี ถ้าลงเฟียมันแบบว่ามันน่า น่าจะน่าเบื่อเกินไปไงนะครับ ไป ไปเลยไปเลย เฮ้ย เกือบตก นี่แตกไปดิมึง นี่ไง เอาทะลุไปไหนวะนะ นี่ไง ไปครับ ไปครับ สนใจบอสดีกว่า damage เท่าไหร่เนี่ย สองพันเก้า สองพันเก้านี้แรงอยู่นะ ไปเดไปเดโอ้ยยิงไม่โดน โคตรแรงครับผม ปืนอะไรวะโคตรแรงอะแรงกว่าการูด้าอีกอะคือแบบ damage เป็นที่พึงพอใจมาก โอ้ยิงแป๊บเดียวบอส บอสเปลี่ยนร่างแล้วอะเฮ้ยใครจะโดน ผมโดนแน่เลย อ้าวไม่โดนเว้ยเฮ้ยแล้วใครโดนวะ ยิงมัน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  โอ้โห ดูดูเลือดบอสที่ไหลเป็นน้ำเลยอะเฮ้ยเหี้ยแรงเกิน เอ้ยมันมา มันพุ่งมาหาผมแล้ว ไปเปลี่ยนร่างเลยมึง อย่ามา โอ้โห เปลี่ยนร่างโคตรเร็วอะไปไปไปครับไปครับไปครับ โอ้ยิงเสาโคตรแรง ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย เกือบโดนแล้วกู เกือบตายแล้วไหมล่ะ นี่ไง ลงมา มึง เฮ้ย ผมโดน เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน เออเฮ้ยทันทันทัน มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โห แล้วดูเลือดบอสลดดิ แม่งไหลเป็นน้ำเลยอะไอ้เหี้ยแรงชิบเป่ง มา มันเปลี่ยนร่างแล้ว มันเปลี่ยนร่างแล้ว เฮ้ย เพื่อน เพื่อนบักระเบิดน้ำแข็งให้แล้ว สวยดีอย่างเงี้ย ไปครับ ไปครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ฟึบ ไปเลยหลบหลบหลบอ๋อยิงเสาต่อครับ อย่าให้มันฮิวเลือด โอเค ไป ใครโดน อ่า ไม่โดนนะครับ ยิงเลย สวยเพื่อน สวยครับเพื่อน ทำดีครับ very good very good มาอีกเลย เอาตัวผู้ชายก่อนเลย ตายซะมึง มาตัวนี้ ตัวสุดท้ายครับ โอ้โห ดูเลือด ไอ้เหี้ยรถโคตรเร็วอ่ะ เชี่ย อะไรมันจะขนาดนั้นปืนนี้ โอ้โห ผมบอกเลยใครที่มีคัมภีร์อ่ะ อย่าดองไว้นะครับ ส่งเลยครับ คุ้มครับ ไปครับ ยิงบอสครับ โอ้โห ดูเลือด เลือดบอส โอ้โห รถ รถโคตรเร็วอ่ะ แม่งไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ ไม่ ยิงเลย เอ้ยมันเปลี่ยนร่างแล้วเปลี่ยนร่างแล้วครับเปลี่ยนร่างแล้วหรือเปล่า อยู่ในโล่ไว้นะครับ อ่ารอบนี้เปลี่ยนร่างแล้วนะครับ ปาระเบิดไป เอาไปไหนแล้ววะน่ะตามเพื่อน โอ้ damage พันแปด เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเกือบตาย โอ้ยหนีหนีมัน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  ระเบิดไป ไปเปลี่ยนลูกยิงต่อ เออมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยเกือบมาถึงตัวผมแล้วว่ะเมื่อกี้ ไม่งั้นผมตายแน่เลยอุ้ยเกือบตาย ไปเปลี่ยนร่างเลยมึง สวยตรงนี้เด้ มารอบนี้แหละของจริงครับของจริง มาบอสมา มึงขึ้นมา โจใส่มันอ้าวเพื่อนบังอีกแม่ง โดนไหมเนี่ยอ้าวไม่โดนอีก นี่โดนต้องประมาณนี้นะครับ damage เท่าไหร่เก้าร้อยโอ้เก้าร้อยเหรอนึกว่าเก้าพัน หมดแต่แค่นี้ก็แรงแล้วนะครับไม่ต้องไปหวังอะไรเยอะ ไปยิงต่อครับนี่ damage พันแล้วเว้ย นะครับยิงต่อไปเรื่อยๆเลย นะปาระเบิดต่อครับ ยิงต่อครับผม ไอ้เหี้ยปืนแม่งโคตรแรงอ่ะนัดละหนึ่งพันเลยนะ แรงชิบเป่งเลย โอ้ผมว่าคุ้มผมว่าคุ้มรอบเนี้ย เกมรอบนี้โคตรคุ้มอ่ะ เป็นปืนที่แบบเป็นปืนที่แบบว่าคุ้มมากๆบอลใกล้ตายแล้ว ยิงต่อไปเลย แล้วคือกระสุนให้มาเยอะมากแล้วผมใส่กันโซ submachine gun แล้วแบบว่าขั้นสุดแล้วนะ ยิงเลยผมจะ skill Z แล้ว แตกไปดีโอ้โหปืนแรงระดับนี้โอ้โห ผมจริงๆครับผมใครที่กำลังจะเติมสุ่มนะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ